Clearnose Oil Free Matte Serum ตัวแตกตัวเป็นน้ำคุมมันแล้วก็กันเยิ้มได้ระหว่างวัน เขาไม่ไปจับกับรอยสิวเลย Oil Free Matte Serum นะคะ แล้วก็ บี บี Concealer ของเขานะคะ ก็รีวิวเกือบทุกตัวแล้วก็ต้องรีวิวตัวนี้ด้วยปะกลับมาเจอแกมที่ช่อง Gamiiz วันอีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาหน้าสดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลง base ผิวไปพร้อมๆกัน ล่าสุดแกมไปลองสกินแคร์ตัวใหม่ล่าสุดจาก Clearnose มาแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะกับผู้หญิงหน้ามันอย่างเรามาก แล้วแกมเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้างทุกคนตัวเนี้ยแกมลองใช้แล้วแบบว่าเออเป็นเนื้อสกินแคร์ที่แบบว่าแปลกดี วันนี้ก็เลยอยากจะนำน้องเขามารีวิวแล้วก็ใช้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ Clearnose Oil Free Matte Serum ตัวนี้นะคะรู้สึกว่าถ้าใครเป็นสาวก Clearnose นะคะ ได้ซื้อตัวนี้แล้วก็ได้ลองตัวนี้กันมาบ้างแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราอะไรเรามีสกินแคร์ Clearnose เยอะมากแล้วเราจะพลาดตัวนี้ไปได้ยังไงทุกคน คือเวลาบีบออกมาใช่ปะเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบนี้นะคะ แล้วเวลาสวอชลงบนผิวเนี่ยเขาจะแตกตัวเป็นน้ำนี่ผิวจะแบบมีความชุ่มชื้นอะเปรียบเทียบกันสองฝั่งด้านที่ทากับด้านที่ไม่ทานะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีผิวหน้ามันแล้วก็รูขุมขนกว้างเหมือนแกมนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ใช้พวกงาน primer ที่เป็นเนื้อซิลิโคนใสๆที่ช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็ช่วยควบคุมความมันมาบ้างนะคะ ตัวเนี้ยหน้าตาคล้ายๆซิลิโคน แต่ว่าเนื้อเนี่ยดีกว่าพวกงาน primer ซิลิโคนนี่นะคะ ด้านนี้เห็นปะเขาจะมีความแบบ มีน้ำน้ำใสๆนะคะ แต่ว่าช่วยคุมมันแล้วก็กันเยิ้มได้ระหว่างวันนะคะ ระหว่างวันอะแกมรู้สึกได้เลยว่าผิวแกมอะไม่มันเท่าเดิม แล้วก็ตัวเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาให้ความชุ่มชื้นเนาะเขาจะไปช่วย balance ความชุ่มชื้นบนผิวเรานะคะ ไม่ให้ผิวเรามันจนเกินไปนะคะ ใครที่หน้าเยิ้มใครที่ผิวมันนะคะ แกมแบบแนะนำตัวนี้เลยใช้แล้วปังมากแล้วสำหรับความรู้สึกแกมอะแกมชอบเนื้อสัมผัสอันเนี้ยมากกว่าการลงซิลิโคนแบบเป็นงาน primer เยอะมากอะเพราะว่าสบายผิวกว่าเยอะเลยสำหรับตัวนี้ใช้เสร็จแล้วแกมก็คือจบเลยคือใช้แทน primer ใช้แทน base ได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าแกมนะคะ คือมีรอยสิวอยู่นะคะ จากการกินนมกินชีสเป็นประจำเดือนโน่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็มาใช้ตัวนี้กันเลย Clearnose บี บี Concealer นะคะ ช่วยปกปิดรอยสิว แล้วก็ลดเลือนรอยสิว เนื้อเขานะคะจะเป็นประมาณนี้เลยมีความ ลื่นๆเลยนะคะ ให้การปกปิดที่ดีมากนะ ตัวนี้นะคะดีอยู่อย่างคือเวลาเป็นสิวใช่ปะเวลาลงไปแล้วอะลงตรงสิวอะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ไปจับกับรอยสิวเลย นี่นะคะคือผิวของแกมนะหลังจากลง Clearnose Oil Free Matte Serum นะคะ แล้วก็ บี บี Concealer ของเขานะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวแกมจะไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ แต่งหน้าออกมาเสร็จแล้วนะคะ ได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ ใช้ตัว Clearnose Oil Free Matte Serum คู่กับ บี บี Concealer ของเขานะคะ อันนี้คือผิวเปล่าๆ โดยที่ไม่ได้ลงแป้งเซตไม่ได้ลงอะไรเลยนะ ปกติในชีวิตประจำวันนะคะ แกมจะใช้แป้งพับหรือว่าแป้งฝุ่นตามด้วยนะ เออ แต่อันเนี้ยแกมอยากให้เพื่อนเห็นงานผิวอันนี้ว่าแบบ ผิวสวยนะจ๊ะนะเพื่อนๆลองดูได้เพราะว่าตัวนี้นะคะสำหรับแกมอะช่วยคุมมันได้กันหน้าเยิ้มทำให้ผิว matte ขึ้น ช่วยเบลอรูขุมขนได้ แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็น primer เป็น base แล้วก็เป็นสกินแคร์ไปในตัวเองเลย ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ แกมมีความรู้สึกว่าไหนๆอ่ะแกมก็รีวิวทุกตัวมาขนาดนี้แล้วสำหรับ Clearnose นะคะ พยายามหยิบก็รีวิวเกือบทุกตัวแล้วก็ต้องรีวิวตัวนี้ด้วยปะก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะสวัสดีแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ